สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ ก็มา พบกันเหมือนเดิมนะครับ อ่านกราฟหุ้น เซ็ต ห้าสิบ คิว สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น อี พี สาม นะ เป็นตัว BBL นะครับ ตัวนี้ก็ธนาคารเนาะ ก็ธนาคารนี้ก็ลงมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยก็จะมีคำถามแหละว่า เฮ้ย มันน่าเข้าเก็บดีไหมนะเออ มันน่าเข้าเก็บดีไหมนะครับ สำหรับตัว BBL นะ ก็ เราก็มาดูตัว Net Profit Analysis ก่อนนะ BBL เนี่ย Net Profit Analysis เนี่ยก็คือ ถามว่า ปี หกสี่ เนี่ย มันดีกว่าปี หกสาม ไหมดีกว่านะครับ ดีกว่า แต่ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับปีปกติเนี่ย หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ เนี่ย ปกติเขาเนี่ยจะอยู่ที่อะไร เอ่อ กำไรเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ล้าน ถูกไหม สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ แต่ว่าอันนี้เหลือสอง สาม อ่า สาม quarter นี่ สองหมื่น ล้านนะครับ อ่า ก็น่าจะ เพิ่มขึ้นมาอีก สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะ ก็ จะเด้งกลับขึ้นไปนั่นแหละนะ จะเด้งกลับขึ้นไปนั่นแหละ ถ้าสถานการณ์กลับมาปกตินะ แต่ว่ามันยังไม่ปกติไงนะครับ มันยังไม่ปกติไง ก็จากปกติกำไรประมาณ quarter ละ แปด พัน เก้าพัน ล้าน เหลือ หกพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้าน อะไรเงี้ยนะครับ ก็หายไปประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ เก้า สอง ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค เราก็มาดูกันว่าถ้า ถ้า กำไรแบบนี้เนี่ย แล้วกราฟเนี่ย จะยังไงนะ กราฟจะยังไงนะครับ โอเค เราก็มาดูที่ งบก่อนนะ ตามสูตร ตามสูตรงบ นี่ถามว่ากำไรต่อหุ้นเนี่ย เฮ้ย อันนี้ BBL นะ กำไรต่อหุ้น เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ย อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ คือเพราะว่าเพิ่มจากปีนี้ไงนะครับ จาก เก้า มาเป็น สิบ ใช่ไหม แต่ว่าปกติเนี่ย ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ใช่ไหม ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อันนี้ก็ เฮ้ย ถือว่ากลับขึ้นมาเยอะนะ กลับขึ้นมาเยอะนะครับ กลับขึ้นมาเยอะ ห่างจากตัวนี้ก็คือประมาณสัก สี่ สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ก็ เออว่ะ ใช้ได้ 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 สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่า สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเทียบกับตัวนี้ใช่ไหม จาก สองร้อย อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ย ถ้าต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบ ก็ต้องประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอะ ใช่ปะ จาก ถ้าอ้างอิงจากตัวนี้นะ เนี่ย ห่างกันประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ราคามันก็น่าจะห่างกันประมาณทัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อย เลเซว่า สองร้อย นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบ ยี่สิบ บาท ก็ประมาณเนี่ย ราคาเขาน่าจะแถวๆเนี้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์เฉยๆนะ แต่คราวนี้เรามาดูกันว่า อ่ะ โอเค ทาง โบรกเกอร์เขาว่ายังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว บี บี แอล บี บี แอล มี สิบเอ็ด โบรกนะครับ ที่ทำการวิเคราะห์ไว้นะ ก็ให้ซื้อหมดเลย นะ ให้ซื้อหมดเลยนะครับ อืม ทั้ง สิบเอ็ด โบรกนะ ราคาเฉลี่ยคือ เท่านี้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ราคาสูงสุดที่ให้คือ สองร้อยเก้า บาท สองร้อยเก้า บาท แล้วก็ราคาต่ำสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แต่ราคาปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นั่นหมายความว่า มันก็เหลือ upside อยู่นะ เหลือ upside เยอะเลยนะครับ นี่คือเขาประเมินเนี่ย ขนาดต่ำสุดเลยก็ต้อง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะ ซึ่ง ห่างจากตัวนี้อีกประมาณ สิบแปด บาท สิบเก้า บาท ถูกไหม สิบแปด บาท สิบเก้า บาทนะครับ ก็ ก็น่าสนใจนะ ก็น่าสนใจนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย เรามาดูกราฟกัน เรามาดูกราฟกันนะครับ อันนี้ ให้ดูจาก time frame มันนะ เพราะว่าตัวนี้เรา เรา เอ่อ จะดูทั้งภาพใหญ่ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาซูมดูภาพเล็กนะ ถามว่า บี บี แอล เนี่ย ในภาพใหญ่เป็นแนวโน้มอะไรครับ ก็เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ เป็นแนวโน้มขาลง แต่ตอนนี้เขา ทำตัว sideway down อยู่ อ่า sideway down อืม เนี่ย sideway อยู่ในกรอบนี้ โอ้ แต่ บางโบกให้เท่าไหร่นะ จุดสูงสุด บางโบกให้เท่าไหร่นะ สองร้อยเก้าบาทเลยเหรอ อืม เฉลี่ย ร้อยหกสิบสอง ร้อยหกสิบสอง ก็แถวๆนี้ อ่า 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 มี มีโอกาส มีโอกาส อ่ะ แถวให้กลมๆเป็นร้อยหกสิบแล้วกัน เพราะว่าอะไรคือ ตัวนี้มีคนติดเยอะตรงนี้ มีคนติดเยอะตรงนี้นะ มีคนติดเยอะตรงนี้ เดี๋ยวใช้ Visible range อืม ตอนนี้ราคาเฉลี่ยของคนที่มีอยู่ก็คือนี่แหละ ตรงเนี้ยหนึ่งร้อยสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ แล้วแนวต้านถัดไปก็นี่เลยนะ แถวๆเนี้ย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ นะครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ นะ อืม ก็ถือว่า ก็ถือว่า ใกล้เคียงแล้วล่ะ ต้นทุนตอนเนี้ย ใกล้เคียงแล้วล่ะ นะ เออ นะครับ อืม มันก็เป็น sideway ในกรอบเนี้ย ตอนนี้มองว่าเป็น sideway ในกรอบนี้อยู่ ก็คือ ช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้านะครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า โอเค เรามาดู time frame week time frame week ก็เนี่ย sideway เนาะ อยู่ในกรอบอย่างว่าเนาะ ก็พยายามขึ้นไปทดสอบนะ ขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า แต่ยังยังไม่ผ่านนะครับ ยังไม่ผ่าน แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ใน time frame week เนี่ย เอช เอ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้ว นั่นหมายความว่ามีโอกาสขึ้นมากกว่าลงนะ time frame มันอ่ะก็มีโอกาสขึ้นมากกว่าลงนะครับ เพราะว่า เพราะว่า เอช เอ เป็นสีเขียวนะ แล้วมาดู time frame day อ่า นี่ time frame day น่าสนใจ time frame day น่าสนใจนะครับ เพราะว่า เขากลับขึ้นมายืนเหนือละ ขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าละนะครับ ขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าละ อืม แต่ time frame day ก็สวยดีนะ สวยดีนะ นะครับ อ่า ถ้าเราซูมเอาดูโดยรวมนะ โดยรวมก็ อืม มัน ถ้าเราจะเทรดสั้นๆนะ เอางี้ก่อน ถ้าเราจะเทรดสั้นๆเนี่ย ถามว่า ณ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เนี่ย สิบเจ็ด ตัวเนี้ยนะครับ สามารถเทรดได้ไหม บี บี แอล สามารถเทรดได้นะ เทรดได้นะครับ ก็ ตรงนี้นะ ก็มีแผนเทรดแบบเนี้ย เทรดสั้นๆ เนี่ย เป็น sideway ในกรอบ ระยะสั้นๆเนี่ยถามว่าเทรดได้ไหมเทรดได้นะครับ ก็เหลือ gap อีก อันนี้ ถ้าขึ้นไปชนแนวนี้นะ ร้อย ยี่สิบเก้าเนี่ยก็ หกเจ็ด หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขึ้นไปข้างบน ตรงกรอบบนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไหมนะครับ เออ นะ อันนี้คือระยะสั้นนะ ระยะสั้นคือถ้าเทรด time frame day เนี่ย เทรดแบบ อ่ะ ก่อน ก่อนจบปลายปีอ่ะ อ่า นะ เทรดจบปลายปีอ่ะ ก็ประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสขึ้นไปนะครับ มีโอกาสขึ้นไป เนาะ แต่ว่าถ้าถามว่า time frame มัน อืม พอเอาใส่ time frame มันแล้ว นั่นแหละ อืม time frame มัน อืม time frame มันมันก็มีโอกาสขึ้นนั่นแหละนะครับ มีโอกาสขึ้น ขึ้นไปทดสอบเฉยๆนะ แต่ว่าหลักๆเขาก็ยังเป็น sideway down นะ sideway down นะครับ คือถ้า play safe นะ อยากแบบซื้อแบบ play safe อะครับ เราก็ควรมารอแถวนี้ ให้มันย่อลงมาอีกรอบหนึ่งก่อน ถามว่าจะย่อไหมก็ มีโอกาสยากอยู่นะ เออ นะครับ แต่ว่าแถวแนวหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็น อืม เพราะว่า week เนี่ยมันอันนี้ไง มัน เอช เอ สีแดงลงมาก่อนแล้วก็เนี่ย week ก็คือแบบมองเป็น sideway ในกรอบนี้ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า play safe นะครับ ถ้า play safe เนี่ยรอแถวหนึ่งร้อยบาท นะ ถ้าแบบคุณยังไม่อยากเข้าอ่ะ อยากต่อราคาก่อนอ่ะ ก็รอแถวหนึ่งร้อยบาท หรือ แปดสิบแปดบาท แต่ว่าแปดสิบแปดบาทเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นนะ แต่ถ้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็ก็พอเป็นไปได้นะครับ หนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะ อืม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรดระยะกลางก็รอก่อนก็ได้นะครับ รอก่อนก็ได้ เนาะ รอก่อน ที่หนึ่งร้อยบาท หรือว่ารอให้มันทะลุตรงนี้เลย หนึ่งร้อย สามสิบห้าบาท ให้มันทะลุกรอบไซด์เวย์ก่อน พึ่งค่อยตามก็ได้ นะ ถ้าเทรดระยะกลางนะครับ ก็คือ รอที่หนึ่งร้อยหรือรอให้ play safe เลยว่ามันขึ้นแน่ๆอะไรเงี้ย ก็ให้มันทะลุ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาเลยนะก่อน ก่อนสิ้นปีนะครับ ถามว่าเทรดได้ไหมก็เทรดได้นะ ก็เทรดใน time frame day นะก็ สามารถเข้าเทรดได้แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวต้านก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทห้าสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว BBL นะ จะเข้าเก็บดีไหมก็ ผมให้แนวทางไปแล้วทั้ง ระยะ สั้นแล้วก็ระยะกลางเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ใช้ประกอบการตัดสินใจเนาะแล้วก็ถ้า ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Money Better ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ ผมก็จะอัปเดตเซ็ตห้าสิบนะ คิว สาม ให้มันครบทุกตัวนะ ตอนนี้ก็ สาม ตัวแล้วนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ